โรงเรียนเช็คไม่ขึ้นตรงกับอาณาจักรไหน อยู่ระหว่างชายแดนของสามอาณาจักร อาณาจักรสุริยันจันทรา อาณาจักรเทียนเต่า อาณาจักรต้าหลิง เป็นเหมือนประเทศที่ปกครองตนเอง อาณาจักรชิงลั่ว โรงเรียนเช็ค ในประวัติศาสตร์กว่าพันปีของสงคราม การต่อสู้ระหว่างทวีปต้าหลัวกับอาณาจักรสุริยันจันทรานั้น มีเจ้าแห่งภูตมากกว่า หกสิบ คนเข้าร่วมในสงคราม สุดท้ายกลุ่มพันธมิตรต้าหลัวก็สามารถเอาชนะไปได้ ผู้นำของสามอาณาจักรต่างๆ ที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถล้วนจบจากเช็คทั้งนั้น นักเรียนชุดแรกเจ็ดคนของโรงเรียนนี้ เป็นสุดยอดเจ้าแห่งภูตที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป เจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็ค พวกเขาเป็นเหล่าวีรบุรุษและวีรสตรีที่จะถูกจดจำไปตลอดกาล ที่พิเศษคือโรงเรียนนี้จะสร้างสัตว์ประหลาดเท่านั้น บททดสอบของที่นี่นั้นโหดหินจนหลายๆคนต้องถอยหลังกลับ มีไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังสามารถเรียนอยู่ในโรงเรียนได้ ดังนั้นพวกที่เหลือจึงต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อจบจากการศึกษาที่นี่ไปให้ได้ โรงเรียนนี้ถูกขนานนามว่าโรงเรียนที่แข็งแกร่งที่สุด โรงเรียนสัตว์ประหลาดระดับตำนาน โรงเรียนเช็ค ว้าวเนี่ยเหรอ คงต้องใช้เวลาในการสอนวิชาลับให้เสี่ยวข้าสักหน่อยแหละนะ แต่มันน่าจะดีกว่านี้ละนะ ฟิง ฟิง โรงเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ใหญ่จัง นี่คือปราสาทเช็ค พื้นที่ข้างหนองน้ำตรงนั้นเป็นของเช็คทั้งหมด ดูเหมือนเจ้าจะรีบตื่นเต้นเกินไปหน่อยนะ การที่จะถูกปฏิเสธในการเข้าเรียนน่ะมีอยู่สูงนะ การทดสอบจะเริ่มในอีกสามเดือน ข้ากับเปยเปยเป็นนักเรียนปีสี่แล้ว ระดับการทดสอบเลยไม่สูงนัก อีกไม่นานพวกเราคงได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนเฉพาะน่ะ ข้าจะทุ่มทุกอย่างที่ข้ามีครับ โรงเรียนเฉพาะงั้นเหรอ เฉพาะคนที่เข้าไปเรียนในโรงเรียนเฉพาะได้เท่านั้น ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นนักเรียนของเช็คจริงๆน่ะ เฉพาะคนที่มีความสามารถเท่านั้นที่จะเข้าไปในโรงเรียนเฉพาะได้ คนที่จบออกมาจะถูกทาบทามโดยสามอาณาจักรใหญ่ แม้แต่สุริยันจันทราก็ด้วย ยอดไปเลย ถ้าข้าสามารถเรียนจบได้แล้วก็ ข้าคงสามารถกลับไปเอาร่างของท่านแม่ที่ปราสาทขุนนางได้งั้นสินะ วิญญาณบนสวงสวรรค์ของท่านจะได้พักผ่อนอย่างสงบ ข้าตัวคนเดียวมาโดยตลอด การเข้าเรียนที่นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ คนในโรงเรียนน่ะแข็งแกร่งมากเลยนะ ข้าจะเล่าให้เจ้าฟังสองเรื่องก่อนละกัน พี่ชาย การทดสอบมันยากหรอครับ ข้อจำกัดสองข้อ ขั้นพื้นฐาน อายุต่ำกว่า สิบสอง ปี และเลเวลเกิน สิบห้า เลเวล สิบห้า ข้าเพิ่งจะเลเวลแต่ สิบเอ็ด เท่านั้น และข้าต้องเข้ารับการทดสอบในอีกสามเดือน การทดสอบจะเป็นการประลอง อาจารย์เคยพูดไปว่ายิ่งได้สู้จริงมากเท่าไหร่ยิ่งดี อาจารย์เสี่ยวหยา กับพี่ชายครับ แม้ตอนนี้ข้าอาจจะแพ้ผู้คนมากมาย แต่ข้าจะต้องเข้าที่นี่ให้ได้ และข้าจะต้องก้าวข้ามพวกเขาไปให้ได้ ดูเขาสิ เหมือนเราแรกๆเลยนะ <laughs> ความรู้สึกนี้มันอะไรกันนะ ฟุบ การได้เดินเข้ามาในโรงเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปแบบนี้ ฟุบ ฟิง และได้เป็นนักเรียนของที่นี่ ได้เวลาลงสมัครแล้วไปกันเถอะ เอ๊ะ มีอะไรงั้นเหรอ แย่ละสิ อะไรกัน ทำไมต้องเป็นยายบ้านนั้นด้วย นางจะเป็นอาจารย์ประจำชั้นของหวีห้าวจริงหรือ เฮ้ม นางน่ะไปสู่รวมความบ้าคลั่ง นักเรียนในชั้นของเธอผ่านแค่หนึ่งในสิบเท่านั้น การปฏิบัติของเธอกับนักเรียนมักโหดร้ายทารุณอยู่เสมอ ถึงอาจารย์จู่ยี่จะเข้มงวด แต่เขาก็เป็นอาจารย์ที่ดี นักเรียนมากมายเข้าไปในโรงเรียนโดยเฉพาะ เพราะนางเป็นคนสอน แต่เจ้าต้องพยายามอย่างหนักนะ ครับ ดูเหมือนอาจารย์คนนี้จะเข้ากับข้าได้แหละนะ ข้าไปที่พักของนักเรียนใหม่ก่อนนะครับ ฟุบ ตึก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  เอ๊ะ อรุณสวัสดิ์ครับ ผมเป็นนักเรียนใหม่นี่ บัตรประจำตัวของผมครับ เอ๊ะ ไปที่ชั้นหนึ่งห้องร้อยแปดทางซ้ายห้องที่สาม ขอบคุณมากครับ ตึกตึกตึก เออ หายากจริงๆนะ เด็กที่มีมารยาทแบบนี้นะ แขกแขกฝุ่นเยอะจัง เอาละข้าต้องเก็บกวาดมันก่อน ฟุบ Spirit Eye ทำงาน จะไม่มีฝุ่นใดหลุดรอดสายตาข้าไปได้อะชึบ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 ฟุบฟุบฟุบวิ่งวิ่งฮ่าฮ่า เยี่ยมเสร็จแล้วต่อไปก็ ใช้เวลาพักผ่อนในการฝึกฝน สิ่งที่อวีห้าวกำลังฝึกอยู่นั้น คือหนึ่งในวิชาลับของนิกายถัง กระบวนการฝึกลับวิชาลับแห่งสวรรค์ การฝึกนี้เหมาะแก่การฝึกคนเดียว ข้ายังจำความรู้สึกในป่าชิงหลัวครั้งแรกได้อย่างชัดเจนเลย ที่พี่ชายฝึกให้ข้าเป็นครั้งแรก มันยากมากๆเลย เส้นพลังของข้ามันอ่อนแอ และแคบจึงทำให้พลังวิญญาณไหลได้ไม่สะดวก แถมมีบางจุดที่เส้นมันพันกันมั่วไปหมดด้วย ทำให้เขาต้องสูญเสียพลังอย่างมาก เพราะข้าอ่อนแอทำให้พี่ชายต้องใช้เวลาทั้งคืน กว่าจะเดินพลังครบวงจร เขาไม่สนใจว่าตัวเองจะเหนื่อยแค่ไหน เขาสนแต่จะช่วยข้าเท่านั้น ข้าจะต้องฝึกให้หนัก วิ่งวะเอ พี่เพ้อฝันมาแล้วจ้า ทักษะที่ข้าให้ไปโอเคไหมล่ะ รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณหรือยัง พี่เพ้อฝัน วิธีฝึกแบบนี้เหมาะสำหรับเจ้าในตอนนี้มาก น่าจะช่วยให้คนอย่างเจ้าแข็งแกร่งขึ้นได้ ไม่กี่วันมานี้ร่างกายเจ้าดีขึ้นมาก นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะนะ พี่เพ้อฝันมาช่วยข้าใช่ไหมครับ ช่วยบ้าอะไร ข้าไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกนะ ข้าชักง่วงแล้วสิ ไปนอนสักหน่อยดีกว่า เจ้าก็พยายามฝึกเข้าละ ไม่ว่างเพราะจะไปนอนเนี่ยนะ เอาไว้เจ้าพัฒนาไปจนถึงต้องการวงแหวนที่สองข้าค่อยตื่นนะ พี่จะช่วยให้เจ้าเป็น Spirit Master ที่ใช้น้ำแข็งสุดเจ๋งเอง วงที่สองเป็นวิชาน้ำแข็งหรอ แล้วข้าจะมาถึงข้าได้ยังไงล่ะครับ เมื่อเจ้าตกอยู่ในอันตราย พี่จะช่วยเจ้าเอง ปิ้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้คืออย่ามารบกวนเวลานอนของพี่ แล้วไปฝึกซะไป ฮะ ฝึกทั้งวันแบบนี้ ข้าว่าข้าน่าจะแข็งแกร่งขึ้นบ้างแล้วหรอมั้ง เช้าแล้วหรอเนี่ย แอด ฟุบ หืม ตึก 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 ฟุบ สไตล์ของเขาดูดีมากเลยล่ะ ข้าไม่เคยเจอใครหล่อแบบนี้มาก่อนเลย ฟุบ โดยเฉพาะดวงตาของเขาน่ะมันสวยมาก ฟุบ ฟุบ เจ้าคือรูเมทของข้าเหรอ เฮ้อ หลีกไป ดูเหมือนเจ้าจะเป็นคนที่ทำความสะอาดห้องนี้สินะ ข้าจะยอมให้เจ้าอยู่ด้วยก็ได้ แต่ข้ามีกฎไม่กี่ข้อที่เจ้าต้องทำตาม หนึ่ง ห้ามพาใครมาในห้องนี้มั่วๆ สอง ห้ามแก้ผ้าในนี้ สาม ห้ามกล สี่ ห้ามรบกวนข้า ห้า จากนี้ไปเจ้าเป็นคนทำความสะอาดห้องนี้ และห้ามสัมผัสเตียงข้าเด็ดขาด เข้าใจไหม เป็นคนที่เห็นแก่ตัวชะมัด ทำไมข้าต้องฟังเจ้าด้วย เพราะไม่งั้นข้าจะเตะตูดเจ้าออกไปนอกห้องไง ไม่เชื่อก็ลองดูสิ ข้าเกลียดการที่คนชั้นสูงรังแกคนอื่นที่สุด เฮ้ ย่อมได้ การดูถูกเหยียดหยามคนอื่น มาดูกันว่าใครกันแน่ที่ต้องออกไปน่ะ เฮ้ คนอย่างแกชื่อของมีแต่จะทำให้ข้าเสื่อมเสียเท่านั้น ยังกล้าบังอาจมาเรียกร้องจากปราสาทอีกหรือ อย่าลืมสิว่าชีวิตแม่แกน่ะมันดีขนาดไหน คุกเข่าต่อไปนั่นแหละดีแล้ว หากเจอกันคราวหน้า เจ้าถูกลงทัณฑ์แน่ ไอ้หนอไร้ค่า ทั้งแกกับแม่แกมันก็สว่างทั้งคู่นั่นแหละ เฮ้ย เจ้า ชื่ออะไร ก่อนจะถามชื่อคนอื่น หัดมีมารยาทบอกชื่อตัวเองก่อนสิ หวังตง ข้า หัวหวีห้าว เยี่ยมมาก ไปกันเลย ไอ้ทึ่ม ข้าล่ะไม่เข้าใจพวกหัวสูงจริงๆ พี่ห้าว ขึ้นแล้วนะโว้ย จบไม่สวยแน่ แกสิทึ่ม อย่าได้ใจไปนักล่ะ ถึงเจ้าจะอ่อนแอ ข้าก็ไม่ออมมือให้เจ้าหรอกนะ โทษทีนะ แต่ดูเหมือนว่าชื่อหัวหวีห้าวน่ะ มันกำลังจะหายไปเร็วๆนี้แหละ ข้าขอถอนคำพูดที่บอกว่าเขาดูดีให้หมด ไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนที่แย่ขนาดนี้ ว้าว นักเรียนใหม่สองคนกำลังจะสู้กันแหละ คนหัวฟ้าหล่อจังเลย โอ้แหม เข้ามาวงแหวนสิบปีอย่างน้อยเจ้าก็ยังมีทักษะแล้วนะ ข้าคงแปลกใจมาก ถ้าพวกเขาให้เจ้าผ่านน่ะ จะสู้กับเจ้า ข้าไม่ต้องใช้วงแหวนด้วยซ้ำ ลาก่อน เร็วมาก ขนาดไม่ใช้สปิริตยังแข็งแกร่งเลย หากเขาใช้พลังเต็มที่ คู่ต่อสู้คงไม่มีโอกาสชนะแน่นอน เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮัลเลอร์ฮัลล่าเกินไปแล้ว คนคนนี้แข็งแกร่ง เป็นไปได้ยังไง อวีห้าวใช้ Spirit Eye ทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการโจมตีต่อไป ด้วยวิชาตาทิพย์ทำให้เราสามารถหลบการโจมตีของเขาได้ ฟุบฟุบ ข้าเห็นแล้วข้าจะหลบมัน เล็งไปที่คอของข้า หวังตงกำลังจะโจมตีอย่างรวดเร็ว ชุอึ จากนั้นก็ใช้ไหล่กระแทกขาเขาออกไป และทำให้เขาเสียการทรงตัว ย่า วางแผนอย่างตั้งใจ ฟุบ ข้าไม่คิดเลยว่า เฮ้ ฟุบฟุบ เขาจะพลิกกลับมาทรงตัวได้อีกครั้ง เอ๊ะ ฟุบ ฝ่ามือยก ปิ้ง ตุ้ม ฟุบ พลังอะไรกัน จะอวดดีเกินไปแล้ว บังอาจมาผลักขาข้างั้นเหรอย่า ฟุบ ย่า ตุบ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 แกร่งมาก ถึงมี Spirit Eye ก็หลบได้ไม่หมดแน่ เด็กหัวน้ำเงินหลบการโจมตีพวกนั้นได้ยังไงกันนะ เขาดูอ่อนแอมากเลยนี่นะ โดยเฉพาะดวงตาไม่รู้สิ แต่เขาก็น่ารักดีนะ แย่ละสิ ข้ารับมือได้อีกไม่นานแล้ว การโจมตีของหวังตงรุนแรงเกินไป ข้าต้องใช้วิชารับสวรรค์ แต่ข้ายังฝึกมาไม่ค่อยพอเลย ที่สำคัญคือความต่างชั้นของเรามันเยอะมาก ขืนเป็นแบบนี้ข้าได้แพ้แน่ ฟุบอึกข้าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด จ้า Spirit Eye เนตรก่อกวนบวกเนตรสวรรค์ลิ้น เอ๋โอ้ยอ้อการใช้ขาเป็นจุดเด่นของเจ้าสินะ ดูสิ ทีนี้เจ้าจะเตะข้าได้ยังไงกัน ฟุบ ปึกอักเอ๊ะ ปล่อยข้านะ เจ้าทำบ้าอะไรเนี่ย ยอมแพ้หรือยัง ยอมบ้าอะไรล่ะ ไปเดี๋ยวนี้นะ อึก ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ ถ้าข้ามีมีดเจ้าตายไปแล้วนะ เอ๊ะ เข้าใจแล้ว ข้าแพ้แล้ว ปล่อยข้าสักที กฎห้าข้อที่เจ้าตั้งไว้น่ะ ข้ายอมรับก็ได้ ไม่ใช่เพราะข้ากลัวเจ้าหรอกนะ แต่เพราะข้าเคารพเจ้าในฐานะรูมเมท ข้ายอมรับ หากเจ้าใช้สปิริตข้าสู้เจ้าไม่ได้แน่ แต่จำไว้ให้ดี หากเจ้ากล้าดูถูกข้าอีกแล้วก็ต่อให้ต้องตาย อึก ข้าก็จะจัดการเจ้าให้ได้ เจ้าน่ะไม่ได้แพ้เพราะเทคนิคหรอกนะ แต่แพ้ที่จิตใจ ว่าไงนะ ถ้าข้าคิดจะสู้กับเขาจริงๆ เขาก็ไม่มีโอกาสชนะข้าหรอก ข้าแกร่งกว่าเห็นเห็นมันจะชนะข้าได้ยังไง เพราะว่าเขามีจิตใจที่ปราศจากความกลัวอย่างนี้ล่ะ ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความตายน่ะ ไม่ได้มีกันทุกคนหรอกนะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับผู้โส ตึกตึกตึก เชอะข้าไม่คุยด้วยแล้วสำหรับผู้ชายแล้วตัวเขาหอมเกินไปนะ ชายคนนี้แปลกจริงๆ อ่อนแอแท้ๆกลับไม่ยอมถูกรังแกเนี่ยนะ เออไม่อยากเชื่อว่าข้าจะแพ้เพราะดูถูกเขาน่ะ ขายหน้าจริงๆ ข้าจะไม่คุยกับเขาแล้ว